สวัสดีค่ะ นี้พามาชมแปลงโครงการชั่งหัวมันนะคะ อันนี้ที่ยืนอยู่นะคะ จะเป็นฝั่ง A นะคะ เนี่ยค่ะ ฝั่ง A ด้านหน้าจะติดถนนลาดยางนะคะ สองฝาข้างนะคะ ด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวา นี่ค่ะ ติดถนนลาดยางไร่ละ เจ็ดแสนห้าหมื่น นะคะ ถ้าไม่ได้ติดถนนลาดยางนะคะ จะอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่น แต่ถนนภายในโครงการหน้ากว้าง หก เมตรนะคะ ล็อกละหนึ่งไร่นะคะ นี่ค่ะ วิวเขาล้อมรอบนะคะ เนี่ยค่ะ พื้นที่เราปรับให้เนียนสวยเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ตรงที่ยืนอยู่นะคะ อันนี้จะเป็นถนนหินคลุกอัดบดนะคะ ถนนนี้ของเราจะหน้ากว้าง แปด เมตรเลยนะคะ ยกให้เป็นถนนสาธารณประโยชน์นะคะ ตรงด้านหน้านะคะ ตรงข้ามจะเป็นโซน B นะคะ นี่ค่ะ โซน B จะอยู่ตรงข้าม A กับ B จะอยู่ตรงข้ามกันนะคะ ทางนี้จะเป็นทิศตะวันออกนะคะ เนี่ยค่ะ ตรงที่มีรถนะคะ ส่วนด้านนี้จะเป็นทิศเหนือนะคะ อ่า ของเป็นทิศเหนือนะคะ แล้วก็ด้านถนนฝั่งนี้นะคะ จะเป็นทิศตะวันตก ทางนี้สามารถไปโครงการชั่งหัวมันเพียง ห้า นาทีนะคะ นี่ค่ะ และทิศนี้จะเป็นทิศใต้นะคะ เดี๋ยวเราข้ามมาดูโซน B นะคะ โซน B ถนนหน้ากว้างเหมือนกัน หน้ากว้าง แปด เมตร น้ำประปาไฟฟ้า เหมือนกันทั้งสองฝั่งทั้ง A ทั้ง B นะคะ แล้วก็ติดถนนลาดยางอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่น ถ้าไม่ติดถนนลาดยางแต่ติดถนนในโครงการนะคะ อยู่ที่ หกแสนห้าหมื่น อันนี้จะเป็นวิวเขาพ่อหลวงเลยนะคะ โครงการชั่งหัวมันนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะ ใกล้หมู่บ้านสีภาคนะคะ นี่นะคะ ค่ะ มีบ้านคนนะคะ มีหมู่บ้าน มีความพัฒนาสูง ถนนเรียบเนียนนะคะ นี่นะคะ สร้างบ้านพักต่างอากาศนะคะ หรือไว้ในยามเกษียณหรือจะ เออ แนวโฮมสเตย์อย่างนี้ก็ได้นะคะชายนาคาเฟ่ได้เหมือนกันหมดเลย เพราะถนนเป็นถนนลาดยางของทางหลักเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ถนนหลักเลยนะคะ บรรยากาศดีมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ถ้าอย่างไรเดี๋ยวเป้จะอัปเดตให้ลงตลอดเวลานะคะ ขอบคุณค่ะ